มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ แนะนำเกมใหม่ System Shock ภาคที่ 2 หนึ่งในเกม FPS RPG แนวสะสมเอฟเฟกต์สุดหลอนจากปี 1999 ถูกรีเมคใหม่อย่างสมบูรณ์บน PlayStation 5 และ PlayStation 4 ในแบบฉบับครบรอบ 25 ปี มาดูกันว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะน่าสนใจอย่างไรบ้าง เกม System Shock 25 ปี Remaster เกม FPS และ RPG เซอร์ไพรส์คืนชีพบน PlayStation 5 และ PlayStation 4 เกมนี้นะครับลงให้เครื่อง PS5 PS4 พร้อม Xbox Series XS และก็ Xbox One Switch และ PC วางจำหน่ายคอนโซลวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2025 PC จะเปิดก่อนวันที่ 26 ผู้พัฒนาจาก Night Drive Studio จุดเด่นด้านกราฟิกนะครับ ภาพสวยคม รองรับ 4K และ 120 fps บน PS5 และ Xbox Series XS PC ถึง 144 fps Texture วัตถุ ซึ่งถูกฟื้นฟูใหม่หมด โมเดลตัวละครบวกอาวุธที่มีรายละเอียดสูงขึ้น รองรับ Ultra Widescreen เรียกว่าอัพเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ การควบคุมนะครับ รองรับ DualSense DualShock 4 แบบเต็มรูปแบบ ระบบ Quick Bar สลับอาวุธ พลัง FPS เร็ว อินเทอร์เฟซเหมาะสำหรับจอยมืออย่าง Contact แล้วก็ Action แบบเดียวกับเกมยุคใหม่ แต่ยังมีรายละเอียดเมนูเยอะ ผู้เล่นบางคนจึงรู้สึกว่าควบคุมยากเล็กน้อย ระบบ gameplay นะครับ คุณจะรับบทเป็นทหารที่ตื่นจากไคโอบนเรือฟอนบาวในปี 2114 มีเส้นทางสายต่อสู้ เล็งวางแผนไฮบริด RPG บวก FPS ใช้อาวุธ PSI เก็บของแฮกระบบ อ่าน Auto Log เพื่อเปิดเผยเรื่องราว ยังมีระบบฉากที่โต้ตอบได้หลายแบบเหมือนเกมต้นฉบับ ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Co-op Multiplayer Crossplay แบบ 4 ผู้เล่นบนทุกแพลตฟอร์ม Mod Support Code Fan-Made Mission Community Patch จาก Day 1 แล้วก็มี 50 Trophy นะครับ ก็คือมีถ้วยรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับให้เก็บ ข้อสังเกตของเกมนี้นะครับ คือเล่นเมนูจอยแล้วบางที remap ปุ่มซ้ำซ้อนนะครับ ผู้เล่นบางคนเจอปัญหาควบคุมเต็มหน้าอึดอัดนะครับ แล้วก็ Cyber Space ภาครีเมคเหมือนปีก่อน ใช้งานมืดแต่สำหรับบางคนก็ยังยากเกิน โดยสรุปแล้ว Preservation Remaster ไม่ได้ Overhaul นะครับ อยากเล่นเวอร์ชันคลาสสิกที่สมดุล ภาคนี้ก็ยังสนุก เอาละครับ สรุปนะครับก็คือ System Shock 2 นะครับ Remaster ภาคนี้นะครับ คือจดหมายนะครับจากผู้พัฒนาเกมนะครับถึงแฟนเกมนะครับ ที่อยากนำความคลาสสิกกลับมาลงในยุค PlayStation 5 แล้วก็ PlayStation 4 ภาพสวยขึ้นนะครับ รองรับจอยนะครับ แล้วก็ mod เพิ่มนะครับ Co-op Arena ถ้าคุณอยากลองเกมแนวล้ำๆดนตรีและเนื้อเรื่องไซไฟที่จะจดจำได้นะครับ เกมนี้คุณควรจะเล่นนะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือแนะนำเกมใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ชอบเกมแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ให้เรารู้ด้วยนะครับว่าคุณชอบเกมนี้เพราะอะไรนะครับ เราอยากให้คุณ ผมแนะนำเกมไหนนะครับ รบกวนคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะครับ แล้วก็เราจะนำมารีวิวให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดแต่ประการใดพูดอึกอักอึกอักบ้างนะครับ ขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ